สวัสดีครับกับเที่ยงนะใกล้จะบ่ายโมงแล้วล่ะ วันนี้ก็ยังอยู่ในโซนที่ผมบอกว่าในช่วงเดือนนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องความคล่องการดีดให้คล่อง การเล่นให้คล่องแล้วก็มีความไวความไวผมบอกแล้วว่ามันไม่ได้อยู่ที่การใช้ pick ให้ไว อย่างเดียว หรือดีดได้เก่งมากไม่ใช่นะมันจะต้องประกอบด้วยมือนี้ด้วย แล้วไอ้มือเนี้ยมันก็ต้องมีขั้นมีตอนของการที่จะต้องฝึก นิ้วแบบ 2 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้วนะ5 นิ้วบางคนไม่พอนะยังต้องสลับเป็น 10 นิ้วนะสลับบนสลับล่างอีก 5 นิ้ว โอ้มันจะเก่งอะไรกันปานนั้นนะ ทีนี้ เมื่อ ปัญหาของการเล่นเนี่ย ความ balance ของการใช้ pick มือขวา เกิดขึ้นได้ดี มันจะดีไม่ได้ ถ้ามือซ้ายมันไม่ตามมานะครับ ดีดได้เร็วอย่างเดียวแต่มือซ้ายมันไม่ไปเลยนะครับ มันก็ อาจจะเคยเห็นนะ มันก็มือมันก็ไม่ลงตาม position ตามตำแหน่งที่ควรจะเป็นนะครับ ทีนี้วิธีเบื้องต้นที่เราจะมาพัฒนามือข้างเนี่ย หลายท่านก็อาจจะบอกว่ามีวิธีการฝึกนิ้วอย่างนี้ อย่างนั้นอย่างนี้มาแยกอย่างนี้ นะครับ ทางที่ดีเรามาฝึกกันในสัดส่วนที่มันเอาไปใช้งานจริงกันเลยดีกว่า อย่างเช่น ลักษณะนี้ มาฝึกกับ สเกลที่ใช้รูปแบบ ของการใช้นิ้วมือซ้าย แบบ 2 นิ้วและ 3 นิ้ว ซึ่งมันเป็น position ของสเกลที่มันบังคับให้เราต้องใช้นิ้วอย่างนั้น ก็คือ pentatonic ในฟอร์มนี้นั่นเอง เพราะว่าเสียงสายต่างๆมันอยู่แนวนี้ เห็นไหมครับ มันอยู่ในโซนบังคับที่ให้นิ้วเราจะต้องใช้ 2 นิ้ว 3 นิ้วนะ เป็นซะส่วนใหญ่นะครับ แต่อย่างพวก harmonic minor minor อะไรต่างๆมันเป็นในโซนบังคับที่ให้เล่นพยางค์ ถ้าเอามาเล่นแบบ 2 นิ้วเงี้ยมันก็ไม่เป็น 3 พยางค์นะฮะมันถูกบังคับด้วยการวางฟอร์มนิ้วนะครับ เห็นไหมฮะมันจะแตกต่างในฟอร์มในสิ่งที่จำเป็นต้องใช้นะครับ มาดูกันสเกลนี้ เห็นไหมฮะ มันจะช่วยให้เรามีการเสริมพลังนิ้วในการเล่นแบบ2นิ้ว เยอะมาก อันดับแรก ดีดแล้วเคาะลงทีเดียวนะ อันดับ2ดีด นะครับ นิ้ว2นิ้วอีกแหละ2นิ้วนี้นะฮะ หรือใครมีพลังเยอะจะใช้นิ้วนี้ก็ได้นะ ผมจะทำยากหน่อยนะ จะใช้นิ้วนี้จะได้ นะครับ เอาอีกอันนึงใช้แบบ2นิ้ว อีกอันนึงใช้แบบสลับสาย ตัวนี้อาจจะอุดได้นิดๆนะครับ นะครับ ดูไปเรื่อยๆนะ นะครับทุกอย่างอยู่ที่การฝึกนะครับเห็นในสิ่งที่ผมแนะนำเนี่ยอย่าอยู่เฉยนะไปลองกันดู นะครับ พอมันคล่องแล้วนะฮะ มันจะทำให้มือทั้งสองข้างเนี่ยเริ่ม ประสานกันทั้งเทคนิคในการดีด เทคนิคการใช้นิ้ว ที่เรียกว่า trilling หรือจะเป็นลักษณะคล้ายๆ legato ที่เป็น pull off แล้วก็เป็น pull off แล้วก็เป็น hammering on นะครับ ซึ่งหลังจาก ที่เราเป็น pull off hammering on เราก็สามารถไปฝึกในเทคนิคที่ใช้นิ้วมากขึ้นได้ เห็นไหมฮะ อย่าไปหวังเลยว่า2นิ้วยังทำไม่ได้เลยจะมาฝึก ได้ดีนะครับ นะครับ ครับเอาที่เห็นเนี่ยฮะไปลองฝึกดูนะครับ ซึ่งถ้าจะให้พูดกันถึงเรื่องละเอียดเนี่ยในคลิปวิดีโอเนี่ยมันก็คงจะไม่พอนะฮะ ก็เอาดูเท่าที่เห็นหลักๆที่จับประเด็นได้ก็ไปลองฝึกซ้อมกันนะครับ ก็วันนี้ก็มีเท่านี้ ที่จะเอาไปประกอบกับอันเดิมที่เรื่องของ pick ให้ดีดให้คล่องอย่างไรนะครับแล้วมือซ้ายเนี่ยจะต้องถูกฝึก ให้คล่อง พอๆกันนะครับ คือมันต้องสมมาตรกัน ถ้ามันไม่สมมาตรข้างนี้ดีอย่างเดียวหรือข้างนี้ดีอย่างเดียว นะครับหลายคนนะผมเห็นเคยเห็นนะ legato ข้างนี้ดีมากเลยแต่พอใส่ pick เข้าไปมันเกิดการขัดสะดุดกับความรู้สึกที่ไม่ได้ถูกจับให้มา match กัน เพราะฉะนั้นวิธีเบื้องต้นในการแก้ไขง่ายๆคือคุณฝึกจาก2นิ้วที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะฮะ2นิ้วอย่างนี้2นิ้วอย่างนี้หรือ2นิ้วแบบสลับ position แบบ pentatonic นี่นะ มันจะทำให้คุณสามารถ บังคับนิ้วอยู่ใน position ที่ยังไม่ห่างกันมากนักได้ดี เมื่อคุณบังคับมันได้ดี คุณก็เริ่มที่จะ ใช้นิ้วอื่นที่มัน ยังไม่ถูกบังคับให้ใช้งาน แทรกเข้ามาได้นะครับ ตราบใดที่คุณยังบังคับนิ้วที่อยู่ใกล้ๆกันไม่ได้ หวังจะไปบังคับนิ้วให้มันไกลกันเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่สามารถที่จะเสกหรือกินยาปุ๊บพรุ่งนี้ทำได้เลยนะ มันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องใช้ความรู้สึก ใส่เข้าไปเป็นความรู้สึกที่ละเอียดในการบังคับทีละนิดทีละนิดนะครับ ไม่มีวิธีหรือไม่มีเคล็ดลับนะอย่าไปเชื่อว่าทำอย่างนี้แล้วพรุ่งนี้เก่งเลยนะไม่มีฮะไม่มี นะครับหลายอย่างใช้เวลาหลายปีนะครับ จากกระดูกแขนที่เคยหักข้อศอกอยู่ข้างบนนะฮะศอกมันจะไม่เท่ากันอันนี้มันหักนะซ่อมตรงนี้หักนะ ก็เสียเวลาเล่นกีตาร์ไปเกือบ2 ปีเหมือนกันช่วงเป็นวัยรุ่นหลังจากเล่นได้เยอะแล้วล่ะตอนนั้นนะ ข้อศอกเนี่ยมันจะใหญ่นะฮะเพราะว่ามันเป็นกระดูกที่มันต่อกันภายหลังนะครับเพราะมันหัก ข้างนี้เลยมีนิดเดียวมีปมข้อศอกอยู่ตรงนี้นี่ถ้ามีปมอันนี้เท่ากับ3 นิ้วอะไรอยู่ตรงนี้นะ ผมก็ต้องกลับมาฟื้นใหม่นะครับ ตอนสมัยที่ยังมีปัญหาอยู่ก็เล่นแล้วมันก็บางทีเอามาพืชกินระบบประสาทกินไปถึงขาเลย นะครับ ต้องมากลับ ฝึกขยับจากง่ายๆจาก2นิ้วบังคับง่ายๆนะครับ ด้วยความ พยายามที่ ให้ความสัมผัสกับมันเยอะๆนะครับ ถ้าเมื่อไหร่เราไม่ให้ความสัมผัสกับมันเยอะๆแล้วก็มองข้ามมันไปนะ นั่นเป็นเรื่องที่คุณกำลังมองข้ามเรื่องสำคัญอย่างยิ่งในการใช้นิ้วมือซ้าย แล้วคุณก็พยายามจะไปมองหาว่าเล่นให้ได้ ด้วยแบบเนี้ยด้วยแท็บอันเนี้ยด้วยเทคนิคอันเนี้ยด้วยไอ้นั่นอย่างเงี้ยแต่แท้ที่จริงแล้วปัญหาเบื้องต้นพื้นฐานเลยมันไม่ได้อยู่ที่ คุณรู้อะไรหรือไม่รู้อะไร รู้สเกลแล้วเอาไปเล่นทำไมไม่เข้า ไม่ได้ที่อยู่ตรงนั้น มันอยู่ที่ตรงที่ว่าคุณยังไม่ได้ฝึกบังคับ ความละเอียดของความรู้สึกของนิ้ว ให้ ได้เข้าใจว่ามันสามารถกระดิกอย่างนี้ได้กระดิกอย่างนี้ได้กระดิกอย่างนี้ได้นิ้วนี้กระดิกคู่นี้